กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมอยู่ผมช่อง mtogame นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Black Surge Night นะฮะเปิดให้โหลดบน store ญี่ปุ่นทั้ง iOS และ Android นะฮะ เกมไร้ 2D RPG จัดทีมต่อสู้เหล่าสาวๆต่อสู้บนเรือรบเหล่าหุ่นยนต์นะฮะ ของมนุษยชาติทั้งหมดนะฮะ มีทั้งหมด Combat Story นะฮะดู a v Original นะฮะ อีเวนต์ต่างๆนะฮะแล้วก็มีระบบมากมายนะฮะ ก็มาเล่นเล่นได้เลยนะฮะโหลดในคูแอปนะฮะ ภาพสวยมากนะฮะน่าเล่น เปิดแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะไม่มีเวลาทำคลิปนะอันนี้ก็มาได้ทำคลิปแล้วนะครับผมเนาะ ตัวละครดูน่ารักนะฮะนี่ฮะ เราจะต่อสู้แบบนี้เลยนะฮะอันนี้เป็นหุ่นยนต์นี่คิดเรืออันนี้ โดรนนี่เนี่ยเรียกเครื่องบินมาอะไรเงี้ยผมนะ แต่ผมขอปิดเสียงไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะพวกเกมพวกนี้ชอบติดลิขสิทธิ์นะผม ถ้าปิดเสียงเกมได้เมื่อไหร่เปิดค่อยเปิดเสียงเนาะ นะครับผม ฉาก cutscene นะตอนแรกก็จัดการต่อสู้แบบนี้เลยนะฮะตัวนี้นะฮะ ท่านแม่ทัพตัวนี้นะฮะแล้วก็ ลุยไปท่านแม่ทัพสั่งแล้วนะฮะ นี่ฮะส skill นี่ก็จะเป็นเรือรบ ปล่อยเรือปล่อยเครื่องบินมาได้ อันนี้ก็เป็นยืนยิงปืนใหญ่มาจากเรือได้ อันนี้ก็เป็น ถ้าไม่ตายเหมือนปล่อยตอร์ปิโดนะผมเนาะ นี่ฮะอันนี้ป้องกันนะฮะมันจะเขียนบอกนะฮะ ก็ทำตามที่เขาแนะนำไปนะครับผม นี่ฮะ จะมีฉาก cutscene ด้วยนะฮะ ถ้าใครไม่อยากดูฉาก cutscene ก็จะมีที่ระบบมันจะมีให้ปิดอยู่เนาะ เดี๋ยวไปที่ตั้งค่านะผมนี่ฮะ ฉาก cutscene แบบโคตรสวยอะเอาง่ายๆนะฮะ อันนี้กลาง barrier นะผม เป็นเหมือนเสมือนแท้งนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวอะไรเอ่ยนะฮะ นี่อัดท่าไม่ตายไปนะผม ไอ้เหี้ยใช้ท่าไม่ตายไปนะ cutscene โอ้มันนี้ค่อนข้างจะแรงหน่อยนะฮะ อันนี้ใครไม่ทราบนะฮะ เป็นเหมือนหน่วยคอมพิวเตอร์นะผม ชนะนะครับผมอันนี้ก็เป็นฉาก title cutscene แรกนะที่เราออกมาต่อสู้นะครับผม เดี๋ยวเขาคงจะให้เราเล่นเองต่อไปนะฮะ ก็เป็นเกมที่ผมรอมาอยู่นะน่าสนใจมากสำหรับคนที่ชอบเล่นเซิร์ฟนอก นะเอาไปเล่นกันก่อนได้เลยนะผมเนาะ มัน <laughs> ให้เลือกตอบอะไรผมก็ตอบไปมั่วๆก่อนนะครับผม อ่ะ NPC แนะนำนะให้เราเลือกหญิงหรือชายกัปตันเลือกนี้นะผู้ชายนะผม โอเค ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายอยู่นะครับผมแล้วก็ภาพสวยนะฮะ อ่ะมาถึงไม่ต้องอะไรนะฮะ ให้เราตั้งค่ายังให้เราแนะนำนะฮะขอแนะนำตัวละครก่อนนะครับผม ให้สู้เลยนะฮะมาถึงให้สู้เลย ก็ทำตามที่ ให้สู้หรือ <laughs> ให้เปิดกระชาวะเนี่ย เนี่ยภาพ cutscene อย่างสวยนะครับผม อ๋อเปิดกระชาเลยครับผมได้ตัวนี้มานะฮะ SR นะครับผมไม่รู้ได้ทุกคนหรือเปล่านะฮะ ให้เปิดตัวหนึ่งนะผมเนี่ย ก็ลงสู้เลยนะผมเขาจะแนะนำตามนี้นะฮะ ก็เล่นไม่ยากโหลดไม่ยากด้วยนะฮะ โหลดในคูแอปพิมพ์ชื่อเกมไปก็โหลดได้เลยครับผม ทีนี้มันจะบอกว่าด่านนี้มีอะไร chapter นี้มีอะไรนะฮะกดไปใช้พลังงานเท่าไหร่นะอันนี้เอาตัวนี้ลงมานะตัวใหม่ นี่ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ลุย ก็ถือว่าทำเป็น เหมือนเกมที่ทันสมัยอยู่นะดูดิ กองเรือรบนะครับผม บางคนก็ยิงเรือรบอันนี้ตัวหน่วย support นี่มาหน่วยซ่อมในตัวนี้ ที่เราได้มาเมื่อกี้นะ ไอตัวหัวปีกนี่เป็นตัวตอร์ปิโดนะผม เนี่ยฉาก cutscene สวยนะต่อสู้ในผืนน้ำนะฮะ ตับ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 อยู่นะฮะ ยิงแล้วครับผมกด skip ข้ามได้นะ ปั๊ม เจาะ barrier ไม่ได้ครับผม เดี๋ยวเอาเรือดำน้ำยิงต่อนะฮะ เอาปืนใหญ่ยิงก่อนนะฮะนี่ ปั๊มโอ้โหโดน ยิงปืนใหญ่อีกนะครับผม ปูดเนี่ย อันนี้ตอร์ปิโดนะครับผมเนี่ย เรียบร้อย ไม่ตายว่ะ แถวหน้าเราจะตายแล้วนะผม จากการซ่อมสักหน่อยนะครับผม ตัวใหม่ที่ได้มานะฮะ นี่ฮะ มันแถมตัวฮิวมาเลยตอนแรกเลยนี่หว่าเนี่ยสามารถจัดกองเรือได้แบบนี้เลยเนาะ น่าสนใจน่าสนใจภาพสวยมากนะฮะ อันนี้ก็เป็นฉากแรกนะฮะที่แนะนำมาให้ต่อสู้ก็ ผ่านได้อย่างสบายนะฮะแล้วก็ได้ตัวใหม่มาด้วยนะฮะตัวระดับ N ขนาดตัวระดับ N ยัง ทำมาซะดีเชียว ต่อไปมันก็ให้ออกไปไหนไม่ทราบนะฮะ ไปที่เมนูนะฮะ จัดทีม อ๋อเพิ่มเลเวลเพิ่มเลเวลครับผม เพิ่มสักแค่5นะฮะมันให้แค่นี้นะฮะ แล้วก็มาตรงนี้มันจะมีภาษาอังกฤษกำกับอยู่ด้วยนะนอกจากภาษาญี่ปุ่นแล้วจะมีภาษาอังกฤษกำกับ ข้างๆเรื่อยๆนะฮะ มันให้ไปด่านที่2ครับผม คือมันให้เราเพิ่มพลังไงแล้วก็ไปด่านที่2ฉากนี้ครับผม นี่กดเร่ง speed ได้นะฮะ auto ได้นะฮะ มาถึงก็ผ่านด่านหนึ่งนะแล้วก็จะ auto ได้แล้วก็เร่ง speed ได้แล้วผม เร่งได้สูงสุดน่าจะคูณ2นะ หรือไม่เล่นไปเรื่อยๆอาจจะมีคูณ3ทำไมอ่ะให้สับเปลี่ยนตำแหน่งเหรอ อ๋อสับเปลี่ยนตำแหน่งได้ ไม่ต้องสับแล้วครับผม นี่กองเรือ ยังไม่ทันไรฮิวซะแล้ว ผมว่าไม่ต้องกด auto ดีกว่าฮิวมั่วเดี๋ยว นี่ ตอนนี้ยังกดแค่คูณ2ได้ครับผมอันนี้ก็ผ่านง่ายๆเนี่ย ไม่ได้ยากอะไรเนาะ ตอนนี้ไปที่เมนูอีกนะครับผม ให้เราทำอะไรอ่ะ อันนี้คือ Abby Originet อะไรเนี่ย ลองกดไปดูนะครับผม อัพเหรอ อ๋อนี้ เหมือนจะให้อัพ จริงด้วย อัพปุ๊บก็บวกมาอีกนะฮะ เหมือนอัพเลยฮะผมเหมือนอัพขั้นนะผม อ่ะแนะนำเสร็จก็ต่อนะครับผมเรา ทีมนี้แหละนะฮะเรามีแค่ทีมนี้นะยังไม่ได้เปิดกระชาทีมใหม่ กี้เหมือนให้อัพขั้นนะฮะอัพขั้นอัพพลังงานเนี่ยผม มา เจอพวกลูกกระจอกนี่ไม่เท่าไหร่นะฮะ เรียบร้อยจมไปดิ อ้าวนี้เจอหัวหน้าตัวใหม่นะสีฟ้าเชีย ผมชอบไอเรือไอเครื่องบินที่มันยิงมานะ ปล่อยเครื่องบินได้สะใจมากนะ เอาหนึ่งดอกไปก่อนนะผม สองดอกไปก่อนนะฮะ เอาชนะแล้วโอ้โห อ๋อตะกี้มันเปลี่ยนตัวละครนี่หว่าเนี่ย อ๋อเปลี่ยนตัวละครเอาตัวละครนี้ออกมานะฮะ ผมนึกว่าอัพขั้นนะแม่งตะกี้ไปเปลี่ยนตัวละครเอาไอ้ตัวนี้ออกมา นี่ตัวระดับนี้ เราเอาไปเปลี่ยนตัวละครได้ด้วยนะ ก็เล่นตามที่เขาแนะนำไปนะผมเนาะเดี๋ยวก็ ระบบก็จะเปิดเรื่อยๆนะผม อ่ะดูที่มันเลิกสอนยัง เลิกสอนแล้วครับผมกลับไป ที่หน้าเลือกเอาของนะครับผม แต่เรามาเปิดเสียงเกมกันด้วยนะฮะ กดตรงนี้นะครับผมนี่ แล้วก็กดฟันเฟือง ปิดเสียงเกมไปเปิดแต่เสียงเอฟเฟกต์ อันนี้ปรับภาพสูงสุดแล้วอันนี้ถ้าไม่อยากดู cutscene ปรับขวามือสุดนะครับผม กลับมาคืน60 fps 60นะฮะ ได้ 2D นะครับผมเนาะ ตามนี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงกัน มันต้องปิดเสียงนะไม่ปิดเสียงติดลิขสิทธิ์นะฮะ อ่ะ แต่นี้มาดูที่ซองจดหมายมีอะไรให้นะผม ฮะแถวนี้มาให้แค่30อัน อันนี้อะ แถวนี้มาอีก30อันกระป๋อง เฮ้ยอย่าบอกแล้วแถมจากกระป๋องพลังงานนะผม จริงด้วยนะฮะ มีเปิด10ครั้งนะในกระเป๋านะฮะ เฮ้ยแถมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดี ของแถมเพียบเลย อ่ะ แถมเยอะครับเปิดตั้งแต่เมื่อวานนะฮะแถมเยอะมากใครจะไปเล่นก็ เยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวผมเปิดกระชาก่อนนะฮะมันจะได้ ตัวเปิดฟรี10ครั้งแล้วนี่เห็นไหม เปิดได้ตู้ไหนหรือว่าตู้เดียว เลือกได้ตู้เดียวว่ะ ไอ้ตู้นี้ก็ได้ ตู้นี้ต้องใช้อย่างอื่นเปิดนะครับผม อ่ะเปิดตู้รวมแล้วกัน10ครั้งนะผมดูดิจะได้อะไรนะฮะ ฉากคัดซีนการเปิดนี้สุดยอดเลยนะฮะ บุ้มปล่อยเรือดำน้ำไปนะผม โอ้โหระดับ R นะฮะอย่างน่ารัก ระดับ R ระดับ R โอ้โหซ้ำบ่อยขนาดนี้คือจะไม่เก่งแล้วนะ ตัวใหม่ โอ้โห SR ได้ตัวใหม่ตัวเดียวนะครับผม ความเกลือไม่ประเทิงใครนะฮะ อันนี้ก็ระดับ R นะผม เฮ้ยมาแล้วครับผมมาแล้วได้เฉยอะ อุ้ยกำลังแบบบ่นเลยว่าทำไมเกลือจังวะ ได้มาแล้วผม SSR นะฮะ เหมือนเรือคนป่วยเลยครับมีขา มันเจ็บนะต้องใช้ไม้เท้านะดูดิโธ่ เก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเอานะ เอาเปลี่ยนได้เรื่อยๆเหรอ เฮ้ยเปลี่ยนได้เรื่อยๆจนกว่าจะพอใจ
最高型従順洋館。
แต่เลือกให้ถูกนะ เลือกอันขวานะสุ่มได้จนกว่าจะพอใจนะผมนะ
クリーブランド。
อ๋อนี่ไง เฮ้ยตัวนี้เท่ดี
見たことのない
ตัวนี้เท่ดีว่ะดูดันแน่นอนดูทรง
巡洋船。
เนี่ยถ้าไม่พอใจเลือกใหม่ก็เลือกอันนี้ได้ครับผมเนี่ยอันขวานะถ้ากดอันซ้ายคือการยอมรับนะ เลือกใหม่ได้เรื่อยๆแต่อันนี้ผมได้ SR 2ตัวแล้วก็ตัวนี้ด้วยเนาะผมก็เลยเอานะ ก็กดโอเคไป เอ้า ได้กี่ครั้งวะเนี่ยมี40ใบ เอ้ากดไม่ได้อีกแล้วเหรอ มี40ใบเลยนะแจกมานะ เดี๋ยวไปตั้งทีมก่อนนะ แทนใครดีวะตอนนี้ ตัวฮิวเอาออกไม่ได้นะ เอาไอ้หัวเหลืองออกกัน SR ใหม่เข้ามา ไอ้ตัวนี้มัน ไม่ใช่นี่หว่า อันนั้นก็สีฟ้าสีม่วงมีแค่นี้ เอาใครออกดีวะ นี่มันสีส้มไม่ใช่เหรอ เอานี่ออกแล้วกัน ลองตัวใหม่ๆกัน ไปลุย มีสีส้ม2ตัวครับตอนนั้นสีม่วงนะฮะ
かわいい子羊たちよ、私のおもちゃになってくれ。
โอ้ย พอเปิดเสียงแล้วสุดโอ้เสียงดีมากนะฮะแน่นดี พอปิดเสียงดนตรีแล้วเนี่ยเปิดเสียงเอฟเฟกต์นี่แน่นมาก ดูเสียงยิงดิ เดี๋ยวผมใจเปิดใช้ท่าไม่ตายตัวนี้ก่อน ปัดโท ปล่อยอะไรวะเนี่ยฮะ มันปล่อยนกอะไรเนี่ย โป้งเดียวหายเลย โอเคยังไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายตัวใหม่เลย SSR ตัวใหญ่ๆนะผม สาวน้อยปืนใหญ่นะฮะยังไม่ได้ใช้เลย แจกค่อนข้างเยอะครับเกมนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียว ให้เราเลือกตามใจชอบได้เลยนะผม คือตัวละครมันลายเส้นมันน่ารักนะผมเนี่ยดูดิภาพสวยนะฮะ แต่พอมาตัวเป็นตัว SD นะครับผม น่ารักไปใหญ่นะฮะ
かわいい子羊たち、
นี่ตัวนี้ผมต้องใช้ให้ได้นะ
私のおもちゃになって
ยังไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายเลย อย่าเพิ่งตายนะเว้ยให้พี่ใช้ทำให้ตายก่อนไอ้น้อง โอ้ยเรือที่ผมได้มาตัว SR ดูดิ ปืนแม่งโคตรใหญ่เลยว่ะ แต่เกรดมานาขึ้นช้าผม ดูดิยิงเป็นชุดจะตายหมดละ เอ้าใช้ทำให้ตายครับผม
おとなしく私の的になってくれないか。
โอ้โหดูปืนดิฮะ โอ้ยแรงด้วยยกเรือมายิงนะผม เนี่ย อ๋อตายก่อนแล้วนะฮะ อะไรจะเก่งขนาดนั้นเชียว ไม่ยกเรือแบบลำเรือมาแล้วปล่อยยิงอะเหมือนปืนเรือ
エセックス
เหมือนปืนเป็นเรือนะครับผม เลเวล5แล้วนะฮะ จัดด่านนี้ต่ออันนี้ก็เป็น gameplay คร่าวๆยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะเอาเกมใหม่ๆไม่ว่าจะเซิร์ฟนอกเซิร์ฟในน่าเล่นแบบนี้มาให้เล่นเรื่อยๆนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะผม ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์ลัด ทดสอบนะฮะ CPT นะฮะที่ไหนก็ เอามานำเสนอกันเรื่อยๆนะสำหรับเกมดีๆแบบนี้ใครเบื่อเกมเก่าๆก็นี่ครับผม เกมเซิร์ฟนอกมีแต่เกมดีๆนะ อันนี้เป็น store ญี่ปุ่นนะโหลดในคูแอปได้เลยนะผมเนาะ ไม่ต้องต่อ VPN แต่อย่างใดนะฮะ เดี๋ยวผมลองไอ้ตัวนี้ดิมันคืออะไรวะ
この空は私の領域でございます。
โอ้แม่งเหมือน Pearl Harbor เลย อ๋อนี่ก็เหมือน up นะฮะ เหมือน buff ทีมอะนะครับผม อันนี้ก็ยิงไปนะครับผม โอ้โหยิงแรงซะด้วยนะฮะ โอ้ยอันนี้ก็ยิงแรงใช้เล่นนะฮะ อันนี้ buff อันนี้ heal นะฮะ โอเค ก็เป็นเกมที่น่าสนุกนะเล่นได้เรื่อยๆนะฮะ ไม่มีอะไรยากก็เขาสอนอยู่ว่า up ตรงไหนยังไงเนาะ เนี่ยมี up มีเอิบตามสัญลักษณ์ไว้นะครับผมแล้วก็ ถ้าเรา up ตรงนี้ไม่เป็นแล้วก็มา up ที่หน้าหลักตรงนี้ก็ได้นะผมเนาะ นุกกี้นะฮะ ก็มันจะสอนเรื่อยๆแหละเดี๋ยวเราก็จะจำได้เองเนาะ ยังไงก็เป็นเกมที่น่าเล่นนะฮะยังไงก็เอามาลองเล่นกันได้นะภาพสนุกภาพสวยยังไงก็ อย่าลืมสุ่มกาชานะกาชานี่สุ่มได้แบบเยอะมากเลยอะเนี่ย มีหลายหลายแบบหลายนั่นเลยนะ อย่างนี้ถ้ามีอีกเนี่ยเราก็สุ่มอีกได้เนี่ยทีละ10ทีละ10แต่สุ่มตอนแรกมันจะให้เลือกจนกว่าเราจะพอใจนะผมเนาะ
銀翼
อันนี้เป็นตู้เลทแล้วนะ
こんにちは。
โอ้โหอันนี้ก็น่าสนใจเลย
アレ帝国の先
มีทั้งปืนใหญ่มีทั้งอะไรเต็มเลยนะเนี่ย
ヤッホー、指揮官。
อันนี้ไม่ได้ SR นะเปิดอีก10 ครั้งนะฮะ อันนี้จะเดิม
もが
โอ้ลำเดิมซ้ำนี่มาแล้วผม มาแล้วอีกหนึ่งตัวนะฮะโอ้โหโคตรเท่ด้วยครับ
上白会社所属
ไอ้ยะ
赤城級一
ตัวนี้เท่มากนะผมเนี่ย
航空母艦
ว้าวเนี่ยผมเองลองว้าวเลยนะ
ペンサコーラ
เดี๋ยวไปลองตัวละครมันสักหน่อยแล้วกันนะฮะมันว้าวเลยนะฮะตัวนี้ ไปนะฮะเก็บไว้ เนี่ยเหลือตั้ง20 ใบนะฮะ กระชามีเรื่อยๆนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะ โอ้ผมชอบพวกซามูไรด้วยนะฮะลองว้าวเลยนะฮะ อย่างนี้ต้องจัดเอาลงมาแล้วนะครับผม ไป support เอาไปก่อน นี่ฮะซามูไรลงมานะฮะ ก็อีกตัวหนึ่ง อันนี้ไปก่อน เอาตัวไหนเข้ามานะผมตัวนี้ ไปดูพลังของซามูไรกันนะผม นี่ไม่ได้อัพเร็วเลยนะ เพียวๆไปก่อน
飛行船赤城発進します。
โอ้โหนะฮะซามูไรอย่างเท่นะฮะ ไม่ได้ขี่ยานด้วยนะปล่อยอะไรมาอย่างเดียวปล่อยเครื่องบินนะฮะ เป็นเหมือนกัปตันปล่อยเครื่องบินอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาท่าไม่ตายตัวนี้ก่อนเลยนะ จะไม่ใช่กองเรือเป็นกองบินนะครับผมเอ้าปล่อยเครื่องบิน ท่าไม่ตาย
撃破します。
โอ้ท่าไม่ตายเป็นการฟันนะผมโอ้โหโคตรเท่ ฟันแล้วมีบัฟด้วยนะเดี๋ยวตัวใหม่ฮะตัวใหม่ นี่ฮะตัวใหม่นะ SR โอ้โหใช้ได้อยู่ครับผม อ่ะโคตรเท่นะเอาไงก็ฝากช่อง mtogame ด้วยนะกดไลค์กด Subscribe ให้ <coughs> ผมด้วยนะ ยังไงคลิปนี้เนี่ยมันจะนานไปก็ไปโหลดได้ที่คูแอปนะฮะไงก็ชอบแบบนี้ก็มาโหลดเล่นได้ภาพสวยมากแล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ